สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล สาริกาจอเบียดไก่เข้าวินซิลแมดดิสัน นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังจะเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ในการแย่งตัวเจมส์แมดดิสัน ทั้งสองสโมสรมีข่าวให้ความสนใจกองกลางวัย 26 ปีของเลสเตอร์อย่างต่อเนื่อง หลังจากมีรายงานว่านักเตะเตรียมแยกทางกับจิ้งจอกสยาม ทั้งนี้สาริกาดงและไก่เดือยทองพยายามเจรจามัดใจมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษ และล่าสุดสกายสปอร์ตระบุว่าฝ่ายแรกที่ท่าทีจะคว้าชัยชนะในการเจรจาหนนี้ ทางด้านแมดดิสันที่สนใจของเอ็ดดี้ฮาวมานานหลายเดือน ซึ่งพยายามคว้าตัวไปครองตั้งแต่มกราแต่ไม่สำเร็จ กระนั้นตอนนี้เลสเตอร์ตกชั้นพรีเมียร์ลีกทำให้สถานการณ์ของนิวคาสเซิลดูดีขึ้น แม้ทางด้านสเปอร์พยายามแข่งขันแต่ด้วยปัจจัยที่นิวคาสเซิลได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกส่งผลให้ฝ่ายหลังมีภาษีดีกว่า ทางด้านแมดดิสันเหลือสัญญาเพียงปีเดียวทำให้ตอนนี้จิ้งจอกสยามเลสเตอร์พร้อมรับฟังข้อเสนอจากทีมที่สนใจเข้ามา อันนี้ก็เป็นดีลของเจมส์แมดดิสันนะครับ สาริกาก็กำลังจะปาดหน้าไก่เดือยทองเข้าเส้นชัยแล้วนะครับผม